ยาบำรุงธาตุหลานหลง เขียนชื่อยาว่ายาบำรุงธาตุนั่นเป็นตัวหนังสือสีแดงตัวใหญ่ครับ วิธีกินก็คือ กินมื้อละ2 เทื่อเช้ากับแลง แต่ว่ายามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วนี่ เฮาส่วยหน้าส่วยตาล้างหน้าล้างตาแล้วเรียบร้อยละ กินก่อนข้าวครับ ยามมื้อแลงนี่เฮาสิกินก่อนข้าวแลงก็ได้หรือว่ากินข้าวแลงแล้วก่อนนอนจังกินก็ได้บ่มีปัญหาครับเพราะว่าคันกินก่อน ข้าวนี่แม่นเจริญอาหาร คันกินหลังอาหารนี่แม่นซอยย่อยครับ แต่ว่าอย่ากินพร้อมกันอย่ากินพร้อมกันกับข้าว ยาบำรุงธาตุหลานหลงนี่คันกินก้อนข้าวกับประมาณอย่างหน่อยอย่าให้หน่อยกว่า30 นาที หรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ รุ่นข้าวก็ อย่ารุ่นพร้อมครับรุ่นประมาณจาก30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง นั่นละ สิพอดี ก็คือให้เข่านี่มันเตรียมย่อยซะก่อนครับกินยาตัวนี้ไปมันสิซอยย่อยพอดี สิปรับธาตุปรับอุณหภูมิทุกอย่างครับ ขี้เคยแกนแกนเป็นก้อนคอรอแกแลคือขี้แบนมันสิคอยดีขึ้นดีขึ้น ยาบำรุงธาตุหลานหลงนี่บ่มี ตัวยาสำหรับให้ขี้แหลวเด็กครับ บ่เป็นเสร็จสำหรับให้ขี้แล้วขี้แกนยัง แต่ว่ามันปรับธาตุ ปรับบีปรับน้ำอย่างเหลืองปรับเลือด เมื่อซุมนั้นมันดีขึ้นเฮาก็สิสังเกตได้เลยเห็นว่าการขับถ่ายก็ดีขึ้น การรับการนอนก็ดีขึ้นการอยู่การกินดีขึ้นเนื้อหนังเข่งขึ้น เป็นอย่างสั้นครับ อาการที่มึนตีนมึนมือมึนน้ำหัวน้ำหาง มันสิดีไปอย่างสั้นครับ ฉะนี้ว่าถ้าหากว่าเฮากินไปแล้วได้จัก ประมาณสัปดาห์หนึ่งให้เพิ่มขึ้นบาดนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า แต่ตำอิดนี่ ซ้ำคอก้อยบาดนี้ก็คอซ้ำคอซี่แหละ ซ้ำคอนิ้วซี่นิ้วนางแหละครับ อาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3มาก็ ซ้ำนิ้วโป้ก็ได้บาดนี้ซ้ำคอโป้โลด ก็ได้ครับ เป็นหยังตำอิดนี่จังคอยให้กินหน่อยก็เนื่องจากว่าฤทธิ์ยานี่มันแห้งครับ ฤทธิ์ยานี่มันแห้งถ้าหากว่า ให้กินซ้ำโป้มือโลดนี่ได้บ่ ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าหากว่าท่านมีโรคมีพยาธิที่มุดซ่อนอยู่ในห่างในกายในเนื้อในคิงเฮานี่ ยาตัวนี้มันสิไล่แห้งครับ ตัวอย่างก็คือท่านที่เป็นโรคเกาต์จ้ะ ผู้ลางคนนี่บอกว่าเป็นโรคเกาต์นี่อย่ากินหลายเด้อว่าซั่น เอาจัก ทอในบักฮุงนี่ซะว่าซั่นว่านั่นกินจัก 2-3 มื้อติดต่อกันไป แล้วก็คันมันบ่มีหยังจังค่อยเพิ่มขึ้นว่าซั่น บ่ฟังเนี่ยครับเพราะว่าเพิ่นเคยเพิ่นชำนาญในเรื่องของกินยาแก้ปวดมาแล้วนะ มาแล้วก็ กินที่แรกหน่อยๆก็บ่พอใจละครับเพราะว่าโอ้ยบ่เห็นมันขึ้นจักเทื่อบ่เห็นมันถือว่าซั่น ฟาดใส่ทอโปมือโลด กินซ้ำโปมือ 2-3 มื้อติดกัน บาดยามันขึ้นบาดมันไหลครับ มันไหลโรคเก่านี่โอ้ยนอนขาสั่นพอปาดกันกับกบถือเกลือ ห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นยาเห็นกระป๋องยากับบ่ได้ครับเห็นกระปุกยาพอใหญ่สัวเอานี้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 มา หลาบแห้งครับ เนี่ยมันเป็นอย่างสั้นครับ เพราะฉะนั้นจึงคอยบอกว่าให้กินเทื่อละหน่อยมันไหล แล้วขณะเขากินเทื่อละหน่อยนี่ 4-5 มื้อ มันออกฤทธิ์ ปวดตื้มขึ้น ก็ให้หยุดไว้จักมือสองมือพอมันลดลงแล้วเด้ว่าสั่นก็ให้กินอีกเริ่มกินใหม่ครับ เริ่มโยงสันแบบเดียวว่านักมวยแบบเดียวกับนักมวยเขามวยเหยียบซะก่อนอย่าเฝ้าเตะโลดถีบโลดอย่าเฝ้าเขาวงใน เพราะว่ามันสิถือศอกถือเข่าเขา เป็นอย่างสั้นครับเนื่องจากว่ายาตัวนี้นี่มันฤทธิ์มันแห้ง ฤทธิ์มันแห้ง จังสั้นล่ะจังค่อย ให้ เริ่มทีละหน่อยครับ